สวัสดีครับ ทันข่าวบันเทิงมาแล้วครับ ชาวโซเชียลตกใจหนักเมื่อเห็นภาพล่าสุดปิ่น เก็จมณี หลังลือหย่าเจเจตริน เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ นับว่าเป็นข่าวสะเทือนวงการที่ยังคาใจอยู่ เพราะทั้งคู่ยังไม่ออกมาพูดเรื่องนี้หรือชี้แจงใดๆสำหรับกระแสข่าวลือคู่รักยุค 90 หย่ากันแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเพียงพ่อและแม่ที่ดีของลูกๆ โดยชาวโซเชียลต่างก็โยงไปที่คู่รักอย่างเจและปิ่น ที่คบหากันมาอย่างยาวนานกว่า 28 ปี และเพิ่งฉลองครบรอบแต่งงาน 22 ปีไปหมาดๆ ก่อนภาพดังกล่าวใน IG ของเจเจตรินจะถูกลบออกไป และเมื่อไปส่องในช่องติดตามของทั้งคู่ก็ได้มีการ unfollow IG กันแล้ว อีกทั้งใต้ภาพในอินสตาแกรมของปิ่นที่เจมักจะเข้ามาคอมเมนต์หลายๆรูปก็หายไป ทางด้านเจเจตรินได้ออกมาไลฟ์พาทัวร์บ้าน ซึ่งในไลฟ์ก็มีบางช่วงบางตอนที่มีคำพูดชวนสงสัยว่าอาจจะหมายถึงปิ่นหรือเปล่า โดยทางด้านเจได้ออกมาไลฟ์ในเนื้อหาประมาณว่า ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านของผม เจ้าของบ้านขอมอบบ้านให้ผมแล้ว ใครจะมาก็มาได้ครับ ล่าสุดทำเอาสะดุ้งโหยงกันทั้งโซเชียล หลังปิ่น เก็จมณีได้ออกมาโพสต์ข้อความและภาพออกกำลังกายแบบสุดสตรอง พร้อมระบุข้อความว่า Forget your past, forgive yourself and begin again right now ต่อมามีการเผยคลิปล่าสุดที่แม่ปิ่นและเพื่อนๆ เต้นเพลงของลูกชายอย่างเจ้าขุน แต่งานนี้โซเชียลกลับโฟกัสผิดจุด แห่เป็นห่วงแม่มาก เพราะแม่ดูซูบผอมลงอย่างมาก เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวใหม่ในทุกวัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ทันข่าวบันเทิง ข่าวเรื่องราวของคนดัง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ